สวัสดีครับ ตอนนี้เรากลับมาใน Roblox อีกแล้วนะสำหรับคลิปนี้เนี่ย เรามาเล่น map ที่มีชื่อว่า Anime Ascension Simulator นะครับ เป็น map เกี่ยวกับอนิเมะอีกแล้ว ก็คือ map นี้เนี่ย น่าจะคล้ายๆกับ map Anime Punching นะครับ เท่าที่ผมลองต่อยๆดู ก็คือเก็บ strength ไปตีมอน แล้วก็ได้ gem มาสุ่มตัวนะครับ น่าจะเป็น map แนวๆนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นโลกบีดเทพมรณะใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ ตีกับฮอลโลเลือด 2,000 เลยเหรอ ตัวนี้ล่ะ อ๋อ ตัวนี้เป็นตัวแจก quest นะครับ แล้วก็รับ quest ก่อนดีกว่านะ ให้ช่วย โอเค โอ้โห ภารกิจยาวเหยียดเลยนะ ฮอลโล weak ฮอลโล ตัวนี้ 50 ตัว แล้วก็อันนี้เป็นที่สุ่ม เอกก็คือน่าจะเป็นสุ่มไข่นะครับ แล้วก็อันนี้ดาบปักมันคืออะไรไว้ craft ดาบเหรอ น่าจะไว้ craft ดาบนะครับ แต่ว่ามันเป็นดาบจาก Sword Art ไม่ใช่เหรออันนี้ อาจจะเป็นอัปเดตมาทีหลัง อันนี้คือผมไม่รู้นะครับ โอเค แล้วก็ไปต่อยกันดีกว่า ไม่มีดาบเราก็ใช้หมัดนี่แหละ ต่อยไปก่อนนะครับ เหมือนว่ามันจะเพิ่งมีแค่อัปเดต1นะครับ เกมนี้ ไม่รู้ว่าเกมนี้เขาจะยังพัฒนาต่อหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วคือผมอยากเล่น map Anime Punching นะครับ แต่ว่ามันไม่มีอัปเดตนะ ผมก็เลยตอนนี้กำลังหา map เล่นอยู่ อันนี้เป็นหน้าร้านค้าก็มีพวกสัตว์เลี้ยง Exclusive อะไรพวกนี้ แล้วก็ game pass Potion Booster แล้วก็มี gem ขาย มีใส่โค้ดนะครับ ถือว่าทั่วไปปกติ หน้าแชมเปี้ยน ตอนนี้ยังไม่ได้ที ยังไม่ได้สุ่มเลย โอเค ค่า1ตัวได้ประมาณ100กว่า gem นะครับ แล้วก็ได้อันนี้มาด้วยวิญญาณนะ อยู่ในกระเป๋า อันนี้ teleport อันนี้ achievement นะครับ ทำภารกิจต่างๆ ก็จะปลดล็อก อันนี้เปิดไข่100ฟอง เล่นให้ครบเวลาอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นภารกิจโลกเหรอ น่าจะเป็นภารกิจที่เรากำลังทำอยู่นะครับ ทำให้ครบทุกอย่างแล้วน่าจะปลดล็อก แล้วก็ดาบ อันนี้เป็น time reward เล่นให้ครบเวลานะครับ แล้วก็อันนี้เป็น index ของแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนที่เราเปิดใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ ไม่น่าใช่แชมเปี้ยนที่เราตี เอ้ย ศัตรูที่เราตีนะ แล้วก็นี่เป็น Ascension Ascension คือ อ๋อ คือการ Rebirth Ascension 1 ต่อไปก็จะคูณ gem คูณ Strength แล้วก็มีบวก luck มานิดนึง ไหนดูซิทั้ง map ยังไม่มีใคร rebirth ทีนะครับ ตอนนี้ก็ยังศูนย์ทุกคนเลย ระหว่างนี้เราก็ ตีมอนไปครับ ตีให้ gem เยอะกว่านี้แล้วก็ไปเปิดตัวละครกันดีกว่า เปิดแชมเปี้ยน ดูเหมือนว่าผมจะตีเพลินไปหน่อยนะครับ เกินมา นิดนึงละ ได้2ตัวนะครับ ลองเปิดมาดูเลย Ice Spirit ในเรื่องแล้วน่าจะชื่อลูเคียหรือเปล่า ผมไม่ค่อยได้ดูนานแล้วนะ ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเรียกชื่อตัวไหนผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เปิดมา2ตัวแล้วก็ตรงมันขึ้นว่า Open 2/5 นะ ไม่รู้ว่าเปิดครบ5ตัวมันจะได้อะไรหรือเปล่า คูณ Strength 1.3 เท่ากันทั้งคู่เลย ระดับ Common อ๋อ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยตีนะ คือตอนแรกผมเข้าใจว่ามอนมันจะมาช่วยเราตีนะครับ แต่ว่ามันมายืนให้กำลังใจเฉยๆ แต่ว่าเราจะได้ คูณ Strength เพิ่มมากขึ้น ทำให้ยิ่ง Strength มากขึ้นเราก็จะต่อยแรงขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็มี gem ประมาณ 10,000 นะครับ เราไปสุ่มตัวเพิ่มดีกว่า หาตั้งแต่ระดับ Epic ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้งทีมเราเป็นระดับ rare หมดเลยนะ ถ้าได้ Legend มาก็จะดีมากนะ แต่ว่าผม เก็บตั้งแต่ระดับ Epic แล้วกันนะครับ ได้มา1ตัวแล้วนะ เรียบร้อยนะครับ gem หมดเรียบร้อยแล้ว ได้มา2ตัวนะครับ ระดับ Epic คูณ 1.7 Strength ก็เยอะกว่าระดับ rare ขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ไปฟาร์มกันต่อเลยดีกว่า ตัวนี้นะครับ Hollow ตอนนี้เรามี เขาเรียกอะไร วัตถุดิบครบแล้วนะครับ เราไป craft ดาบกันดีกว่า ดาบชิ้นแรกนะครับ ต้องปลดล็อกตัว Epic แล้วก็มีวิญญาณ Common 1,000 วิญญาณ rare 500 นะครับ ตอนนี้ก็ครบแล้ว คูณ damage เหรอ ดาบคูณ damage 1.1 นะครับ damage ตรงข้างล่างขวาแล้วก็เพิ่มมาเป็น 1.1 เป็นดาบเหมือนกับที่อิจิโกะใส่อยู่เลยนะครับ ก็ตีแรงขึ้นนะครับ ระดับหนึ่ง ตอนนี้ผมก็สุ่มไปประมาณ 20,000 gem นะครับ ก็ได้ Legend มา2ตัวนะ คูณ Strength 1.8 แล้วก็คูณ gem 1.05 นะครับ ดีกว่าตัว Epic มานิดนึง แล้วก็มีคูณ gem มาด้วยนะ ถือว่าใช้ได้นะครับ ก่อนจะไปฟาร์มเนี่ย ผมขอดูก่อนว่าถ้าจะทำดาบระดับ Legend ต้องใช้อะไรบ้าง วิญญาณระดับ rare กับระดับ Epic นะครับ ใช่ แล้วก็มีของระดับ mythic ด้วย แต่ว่าของระดับ secret มันไม่มีตัวในตู้ แต่น่าจะมีโอกาสออกนะครับ มันไม่มีการันตีเหรอ โห ไม่รู้ว่าจะสุ่มแค่ไหนถึงจะได้นะเนี่ย โอเค เราไปฟาร์มกันต่อดีกว่า Strong Hollow ตัวนี้ Vampire Hollow ไม่ใช่ ตัวนี้นะครับ Strong Hollow น่าจะต้องใช้เวลาอีกนานเลย ครบ 30 ตัวเรียบร้อย ตอนนี้เรามี gem ประมาณ 70,000 กว่านะครับ แล้วเราก็ยังไม่มีตัว mythic เลยด้วย ระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมไปเปิดตัวละครเพิ่มแล้วกันนะครับ เผื่อได้ legend มาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง หรือไม่ก็ถ้าโชคดีอาจจะได้ระดับ mythic มาด้วยก็ได้
5 minutes later.
ก็หลังจากสุ่มอยู่นานนะครับ ผลประกอบการก็คือ เราได้ legend มาเพิ่มอีก 2 ตัวนะครับ mythic ยังไม่ได้ที เราไปจัดการกับมอนตัวต่อไปแล้วกันนะครับ Vampire Hollow ชื่ออะไรนะ อุนคิโอล่าหรือเปล่า ผมไม่ได้ดูนานแล้วนะครับ ถ้าพูดตัวไหนผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ หลังจากจัดการอุนคิโอล่าครบ 10 ตัวนะครับ ตอนนี้เรามี gem 400,000 เลยนะ ผมจะเก็บตั้งแต่ mythic ขึ้นไปแล้วกันนะครับ เพราะว่า legend เนี่ยเราใส่ได้แค่ 3 ตัวนะ สุ่มไปยาวๆเลยครับ น่าจะอีกนานนะ อาจจะได้ mythic มาด้วย
5 minutes later.
gem จะหมดแล้วนะตอนนี้ น่าจะได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวสุดท้ายไม่ได้ ก็หลังจากที่สุ่มอยู่นานนะครับ ตอนนี้ก็แน่นอนครับ เราไม่ได้นะ ยังไม่ได้ mythic มาสักตัวเลย ดาบระดับ legend เมื่อกี้ตอนที่ตีอุนคิโอล่านะครับ มันไม่ drop ไอ้นี่มาเลยนะ วิญญาณระดับ rare ผมว่าน่าจะต้องตีตัวที่อ่อนลงมาหน่อยนะครับ เพื่อให้วิญญาณระดับ rare มันมีโอกาสออกนะ เหมือนว่าตัวยิ่งเลือดเยอะเนี่ย มันจะ drop เฉพาะวิญญาณหายากนะครับ วิญญาณระดับ rare มันไม่ drop มานะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมฟาร์มตัวนี้ละกัน ตัวนี้ก็ได้วิญญาณระดับ rare อยู่นะ งั้นเดี๋ยวผมฟาร์มตัวนี้เพื่อไปทำดาบระดับ legend ดีกว่า มาแล้วมาแล้วในที่สุดนะครับ ครบเรียบร้อย 1,000 แล้ว craft มาเลย นี่ดาบระดับ legend คูณ damage โอ้โห เพิ่มมาแค่ 0.05 แต่ก็ยังดีนะครับ ถือว่าระหว่างฟาร์มแล้วก็ได้ปลดล็อก achievement แล้วก็ได้ gem มาด้วย แล้วก็ได้ strength มาด้วยนะครับ เราไปจัดการกับบอสกันดีกว่า บอสนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็เดินหาไม่เจอนะ คือผมซูมออกมาเยอะเกินนะครับ แล้วผมก็นึกว่าตรงนี้มันเป็น dungeon ก็เลยแบบว่าเข้าไปเลยนะครับ เราต้องซูมเข้าไปหน่อยนะครับ นี่ครับคำว่า return map ต่อไป 3.5 ล้าน คือตอนแรกเนี่ยผมเดินผ่านไปเพราะแบบมองไม่เห็นนะ อันนี้คือต้องซูมมาใกล้ๆหน่อย มันถึงจะเห็นคำว่า boss battle นะครับ เป็นตัวสุดท้ายของดินแดนบีดแล้วนะ ดินแดนนี้นะครับ เลือด 1.25 ล้านนะครับ ไอเซน น่าจะต้องใช้เวลาฟาร์มพักใหญ่เลย งั้นเดี๋ยว time skip แล้วกันนะครับ และในที่สุดนะครับก็จบแล้วนะ ครบ 5 ตัวเรียบร้อยนะครับ เรา teleport กลับไปส่งภารกิจกันดีกว่านะครับ ที่โยโรอิจินะครับ ใช่ไหม ชื่อนี้หรือเปล่า ส่ง quest เรียบร้อย แล้วก็ปลดล็อก achievement หรือเปล่า นี่ ภารกิจโลกนะครับ Hollow World Quest เรียบร้อยนะครับ บวก strength บวก luck อะไรพวกนี้นะครับ บวกมาหลายอย่างเลย แล้วก็ gem ยังไม่ถึง 3.5 ล้านนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะฟาร์ม gem มาสุ่มตัวละครหาตัว mythic แล้วก็อาจจะทำดาบ mythic ด้วยนะครับ ถ้าวัตถุดิบเพียงพอ mythic 0.06% น่าจะพอได้อยู่นะครับ งั้นเดี๋ยวผมสุ่มค้างไว้เลยแล้วกันนะ ส่วน secret เนี่ยน่าจะยังยากไว้นะครับ ไว้มีโอกาสจะมาทำ
Day 2.
แล้วผมก็สุ่มค้างไว้นะครับ จน gem หมดแล้วก็กลับไปฟาร์มวัตถุดิบมาทำดาบนะตอนนี้ ก็คือถ้าทุกคนเห็นก็คือตอนนี้เนี่ย achievement เปิดไข่นะครับ ผมปลดล็อกมาแล้วนะ เปิดมา1,000กว่าฟองนะครับ ได้ตัว mythic มา 2 ตัวนะครับ ข้างหลังนี้เลย เป็นอิจิโกะร่าง Hollow ตอนที่สู้กับอุนคิโอล่านะครับ ตอนนี้เนี่ย achievement เนี่ยทำให้ผมเปิดไข่ได้ 3 ฟองแล้วนะ แต่เราต้องเปิดแบบ auto นะครับ ถ้าเปิดครั้งเดียวเนี่ยมันก็จะเปิดแค่ตัวเดียว แล้วก็ดาบที่ใส่อยู่นะครับ เป็นดาบของตัว mythic นี่อย่างนี้เลย นี่นะครับ ใช้วิญญาณ epic 1,000 mythic 500 นะครับ มีอะไรอีกว่า strength ตอนนี้คูณอยู่ที่ 9.9 แล้วนะครับ ถือว่าตัว mythic เนี่ยออร่ามันเท่มากเลยนะทุกคน คูณ strength 2 แล้วก็คูณ gem 1.05 นะครับ คูณ gem เท่ากับตัว regen นะ แต่ว่า strength เนี่ยเยอะกว่านะครับ ส่วนดาบเนี่ยคูณ damage อยู่ที่ 1.25 นะ ขึ้นมาจากดาบ regen 0.1 นะครับ ทำให้ตอนนี้เนี่ยผมฟาร์มได้เร็วขึ้นมากนะ แล้วก็ระหว่างที่เปิดไข่ไปผมก็กดตีธรรมดาไปด้วยนะครับ เปิด auto ไว้มันก็เลยทำให้ strength เนี่ยตอนนี้มีค่อนข้างเยอะแล้ว งั้นเดี๋ยวผมไปตีกับไอเซนเพื่อที่จะเอา gem ไปปลดล็อกโลกที่ 2 กันเลยดีกว่า ขอเวลาฟาร์มไอเซนสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับ น่าจะฟาร์มไม่นานมากแล้ว เพราะว่าตอนนี้ตีค่อนข้างแรงแล้วนะครับ
5 minutes later.
เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เกิน 3.5 ล้านแล้วนะ เราไป Pirate World ดีกว่า โลกที่ 2 Pirate World น่าจะเป็น One Piece นะครับ นี่ โอ้ warp มาก็เจอนี่เลย เรือซันนี่นะครับ ถือว่าเขาทำออกมาได้ดีนะ map ก็กว้างใช้ได้เลยนะ ผมว่า map เกมนี้ แล้วก็ โอ้ เป็นภาควาโนะเหรอ ส่วนมากเวลาพวก map อนิเมะเนี่ยเขาจะเอา One Piece ภาคแรกๆมานะครับ ไม่ค่อยเอาภาคหลังๆมาอย่างนี้ ตัว mythic เป็นโซโล ที่เปิดตัวละ 20,000 เปิดได้แค่ 3 ตัวนะครับ ผมเก็บหมดเลยแล้วกันนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าแต่ละตัวมันคูณ strength เท่าไหร่นะ โอเค เปิดมาได้ 1 ครั้ง ได้ epic มาด้วยนะ 1 ตัว รอนะครับ ไหนดูหน่อย common 1.35 เองเหรอ น้อยกว่า legend อีก epic 1.75 epic ดินแดนที่แล้ว 1.7 ตอนนี้นะครับผมก็ฟาร์มมาครบแล้ว คือตอนนี้เนี่ยผมตั้งใจจะมา rebirth นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะ rebirth เนี่ยผมจะลอง craft ดาบของดินแดนที่ 2 นะครับ ว่ามันคูณ damage เท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็หาวัตถุดิบมาครบเรียบร้อย craft มานะครับ 1.15 โอ้โห เพิ่ม damage มาแค่ 0.05 ถ้าเทียบกับดาบดินแดนแรกนะครับ ถ้าจะ craft ดาบเนี่ยผมว่าต้องระดับ mythic ขึ้นไปนะครับ เอาเป็นว่าเรามา rebirth กันดีกว่า เอื้อ หายหมดเลยนะครับ แต่ว่าเราได้คูณ strength คูณ gem แล้วก็มีบวก luck เพิ่มเข้ามานะครับ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มนอกรอบมาก่อน แล้วเรามาปลดล็อกดินแดนถัดๆไปกันดีกว่านะครับ